สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9yinนะคะ วันนี้ทีมงานก็จะมารีวิวสัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีขายในหน้าเว็บมอ QB มอของเรานะคะ แล้วก็มีคนสอบถามมาว่าน้องทำอะไรได้นะคะสำหรับเหมิงเหมิง เหมือนกระต่ายเลยเนาะ ชุดเดียวกันเลยอะ <coughs> ขออภัยนะคะ เจ็บคอ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันละกันหน้าตาน้องนะคะ เหมิงเหมิงนะคะ น้องถูกเรียกอีกอย่างว่ามาแคระนั่นเองนะคะ ความจริง มาพร้อมกับ skill สาม skill นะคะ อันนี้เป็น skill เก็บม้าเนาะ เฮ้ย น้องก็ไม่แคระนะจริงๆ เหมือนน้องยังไม่โตมากกว่า ไม่ได้เลือก skill เป้าหมายฮันแน่ ขึ้นม้ามีสุข ขึ้นม้ามีโชค ขึ้นม้ามีรถ จะแสดงผลเป็นม้า อะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ทำไมเขาเรียกว่าเสี่ยวหมา อะไรอะ คือมันต้องเป็นอะไรมงคลมงคลของจีนแน่เลยอะใช่ปะ ได้สุขทันที และอันนี้อะ มีตังทันที มีพรหมลิขิตทันที เพิ่มเงินเดือนทันที ได้เป็นข้าราชการทันที โอ้ เฮ้ย ลิง คือทีมงานก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเชื่อของจีนเท่าไหร่นะคะ ก็ เพียงธนูเมคาหนึ่งแท่งทำให้กองทัพต้องมาสู้กัน หลังจากกด skill แล้วต้องไปหาที่พักเพื่อ cooldown อะไรอะ เฮ้ย <laughs> คืออะไรอะ เฮ้ย มีลิงขี่หลังอยู่ด้วย cooldown 1,800 วินาที <laughs> 1 นาทีมี 60 วินาที คือ skill นี้ delay ครึ่งชั่วโมง แล้วทำไมยังมีลิงขี่หลังอยู่เลยอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ มีลิงขี่หลังอยู่ด้วย ในจอคนอื่นนะคะ ก็เห็นเหมือนกันนะคะ ว่าแบบมีลิงขี่หลังม้าอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องทำอะไรได้อีกนะคะ สำหรับเหมิงมานะคะ เหมิงเหมิง ทั่วไปเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า เรานั่งสมาธินะคะ ก็คือตัวละครของเราเนี่ยจะฟื้นฟูตัวเบาเพิ่ม 5 หน่วยต่อวินาทีนะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานของสัตว์เลี้ยงเลยก็ว่าได้ บางทีก็สับสนนะคะว่าไอ้ตัวนี้มันสัตว์ขี่หรือสัตว์เลี้ยงนะคะ ตอนนี้ทีมงานเอาค่าตัวเบาเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง นั่งสมาธิกันดู พอดีว่าทีมงานใช้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เลย เขาเรียกว่ายังไงอะ ก็เลยแบบ ไม่ได้เซตอะไรไว้นะคะสำหรับตัวนี้ เราจะมานั่งสมาธิกัน ก็ว่าทำไมหา skill ไม่เจอ ฮึบ เพิ่มแบบพุทปาร์ตก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า ด้วยพื้นฐานของสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็คือจะเพิ่มวิชาตัวเบาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ จะมีในส่วนของ skill นะคะ มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละตัวจะมีนะคะ แต่มันก็สุดแค่ประมาณ3 skill นะคะ แต่ว่า สำหรับ แล้วใช้ตัวไหนดี เอาจริงๆก็คือแล้วแต่ความชอบ แล้วก็ ชอบในรูปลักษณ์ ชอบในลูกเล่นอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้นะ ตอนนี้มีจำหน่ายที่ QB Mall นะคะ สำหรับเหมิงเหมิงหรือว่าน้องเหมิงหมานั่นเอง เฮ้ย เดี๋ยว ตอนแรกมันไม่ใช่รูป อันนี้รูปอะไรอะ ตอนแรกมันไม่ใช่รูปนี้นี่ใช่ปะ มีขึ้นม้ามีรถ ขึ้นม้ามีสุข ขึ้นม้ามีโชค หรือว่ามันสุ่มเหรอ ใช่ไหมอะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เป็นลิงใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวนี้ก็เป็นลิงอยู่นี่ 60 วินาทีนะคะ ก่อนใช้นะคะ คลิกที่ตัวม้าก่อนนะคะ เฮ้ย นี่เป็นภาษาจีน ขึ้นม้ามีลิง เฮ้ย อันนี้เป็นรูปดาว <coughs> น่าจะหมายถึง เขาเรียกว่ายังไงวะ สัญลักษณ์แทน เห็นปะที่ว่ามีตังทันที มีพรหมลิขิตทันที เพิ่มเงินเดือนทันที คืออาจจะสุ่มสัญลักษณ์ที่สื่อความหมายนั้นๆนะคะ คือทีมงานก็ไม่รู้นะคะว่ารูปลิงอันเนี้ยคือมันจะหมายถึงอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอันเนี้ย เห็นปะเมื่อกี้มันเปิดขึ้นมามีรถ มันก็เป็นรูปรถ อันนี้ดาวเหรอ น่าจะเป็นเงินเดือนปะ <laughs> คือไม่รู้ว่าแบบว่าสัญลักษณ์แต่ละอันมันแทนอะไร เดี๋ยวขยับหน่อย จะได้มองเห็นชัดๆ ความจริงเราควรไปเล่นในแมปมืดๆนะคะ จะได้มองเห็นชัดๆ เดี๋ยวลองใหม่ ชวาบ อันนี้ก็ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะคะ มันต้องเป็นมีโชคหรือว่า มีสุขนี่แหละ มันต้องสักอันหนึ่งนี่แหละ เฮ้ย อันนี้มีเงิน อ่ะ โอเค อันนี้คือมีเงินทันทีแน่นอน รูปนี้นะ เป็นสัญลักษณ์ จะเรียกว่าอะไรเดีย สัญลักษณ์เงินช่างอะ ใช่ไหม เฮ้ย เอาเป็นรูปดาวเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนอะ ตัวละครผู้ชายอะ เฮ้ย อันนี้มีช้าง อันนี้ทีมงานกด skill 1ไปอะ ช้างคู่อย่างนี้หมายความว่ายังไงอะ เฮ้ย มีสุข มีโชค มีรถ อ๋อ แต่ว่าช้างมันทำเป็นรูปหัวใจ <laughs> อ้าว คราวนี้งงหนักเข้าไปอีก <laughs> ใครที่มีความรู้เรื่องนี้นะคะ สามารถเม้นบอกกันได้นะคะ ถือว่าแจกจ่ายความรู้นะคะ เพราะว่าความไม่รู้นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> แต่อันเนี้ยมีเงินแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ มีช้างทันที เนี่ย อันนี้ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่ะ มีสุขเหรอ แล้วนี่คือมีโชคเหรอ เอาใหม่ นี่รูปดาวอีกแล้วว่ะ skill delay นานพอสมควรนะ จะเล่นแต่ละทีนะ อันนี้ skill ที่2มีดาวเหมือนกันเลย มีช้างอีกแล้ว skill ที่3เหมือนจุดพลุขึ้นไปนะคะ แต่เอ้ย ใช่ปะ เป็นพลุปะ แล้วคือมองไม่เห็นด้วยนะคะ เรามาเล่นใน map ที่มันสว่างสว่าง เออดี ถือว่าเตรียมตัวมาดี <laughs> สำหรับใครที่สนใจก็เฮ้ย ลูกเล่นมันเยอะดีนะคะ ไม่รู้ว่าเราสุ่มได้อะไร คือมันสนุกตรงที่เราไม่รู้ความหมายนี่แหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอ ขออีกสักรอบ <coughs> มีช้างทันที อันนี้มีอะไรนั่งนะ มีตัง มีตัง มีพรหมลิขิต มีเงินเดือน แล้วก็มีข้าราชการนะฮะ เนี่ยมีลิงเนี่ย ลิงคืออะไร <laughs> คือมันจะมีอันไหนเหรอที่สื่อว่าเรา ที่สื่อ เงินเดือน พรหมลิขิต เงิน หรือว่าข้าราชการมีอันไหนที่ใช้ลิงแทนได้ไหม <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเงินทันทีน่าจะเป็นรูปเงินช่างอันนั้นถูกแล้ว ลองสุ่มของตัวผู้ชายนะว่าจะได้อะไร skill ยัง delay ไม่เสร็จเหรอ เนี่ยมีลิงทันทีแก ใช้ skill หนึ่งมา อันเนี้ยมีรถใช่ไหม เพราะว่ามันมีล้อ แต่ว่ามันเป็นรูปบ้านเลยนะเนี่ย มีรถ มีรถก็ต้องรีบซื้อนะคะ มีช้างทันที ทีมงานว่าอันเนี้ยน่าจะมีโชค ใช่ปะ เพราะว่ามันจะสุ่มระหว่างมีความสุข ระหว่างมีสุข มีโชค แล้วก็มีรถ ขึ้นมามีรถใช่ไหม แหม ถ้าเกิดว่าไอ้ช้างมาอยู่ skill ที่2นี่เดาได้เลยนะ น่าจะเป็น <laughs> พรหมลิขิต สนุกละ เฮ้ย อันนี้คือ มีโคมทันที <laughs> โอเค สำหรับใครนะคะที่ มีความรู้ทางด้านนี้นะคะ ว่าเขาจะสื่ออะไรนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเล่ากันได้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่า <laughs> อย่างน้อยๆก็จะได้มีคนฉลาดเพิ่มขึ้น1คนนะคะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็เป็นการรีวิวเหมิงเหมิงนะคะ สำหรับใครที่ วันๆไม่รู้จะทำอะไรก็สามารถซื้อน้องมานั่งสุ่ม skill เล่นได้นะคะ ก็ <laughs> บันเทิงดีเหมือนกันเนาะ ก็คือเหมือนกับเหงาๆอ่ะ <laughs> สามารถหาซื้อน้องได้ที่ QB Mall นะคะ เป็น9 yin Mall QB Mall นั่นเอง ตัวราคาในราคา 500 บาทนะคะ ก็เป็นน้อง หน้าตาน้องจะคล้ายเสี่ยวยี่นะคะ ก็อย่าซื้อผิดละกัน น้องเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ใช่สัตว์ขี่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ทีมงานรีวิวอะไรก็สามารถใส่ข้อมูลเข้ามาได้ทาง inbox ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวทีมงานก็จะ จะได้ทำการรีวิวให้ได้ทราบกันเนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ